พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไกแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการ วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพ ที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้ โดยเสด็จพระราชกุศล3คณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือคณะของอาจารย์นงลักษณ์อิสโรพร้อมด้วยคณะศิษย์หลวงพ่อชุมพลพละปัญโย วันนี้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลและ นำเครื่อง สังฆทานหนังสือธรรมะเป็นธรรมบรรณาการต่างๆ หลายอย่างด้วยกันประกอบด้วย 1หนังสือธรรมะเขียนโดยหลวงพ่อชุมพลพละปัญโยจำนวน 1,200 เล่ม แยกเป็นหนังสือพุทธวงศ์500 เล่มหนังสือที่11 500 เล่มหนังสือเปตวัตถุ200 เล่ม 2ข้าวสารถุงละ5 กิโลกรัมจำนวน10 ถุง 3น้ำองุ่นน้ำมันองุ่น4 ลัง 4น้ำปลา1 ลัง 5น้ำดื่ม12 โหล และนำอาหาร ภัตตาหารเขานำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วมสมทบประกอบด้วยคั่วกลิ้งหมู15 กิโลกรัม ตักบาตร150 ถ้วยแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าว70 ถ้วย ต้มกระดูกหมูผักกาดดอง70 ถ้วยส้มตำปลาร้าไก่ย่างแหนมเนือง ข้าวเหนียวสังขยาจำนวน100 ห่อส้มเขียวหวาน20 กิโลกรัมสตอ1 พวงใหญ่100 ฝัก 6ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเพลและน้ำดื่มจำนวน 15,000 บาท 7นำพานดอกไม้มาถวายอันนี้เป็น สิ่งของเครื่องเออทานและปัจจัยของคณะ อาจารย์นงรักอิสโรศิษย์ของหลวงพ่อชุมพลพระปัญโยนะอนุโมทนาบุญทุกๆท่าน คณะที่สองเป็นคณะของท่านพระครูประหลัดธรรมธงชัยหิรัญ พร้อมด้วยญาติธรรมท่านพระครูประหลัดธรรมธงชัยหิรัญวันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ โยมบิดามารดานางจวนนางสมานโพทะเลและนายชัยพรธงนพโสพล วันนี้ถวายมังคุดจำนวน100 กิโลกรัมนะขออนุโมทนาบุญ คณะที่สามเป็นคณะของคุณสุรชาติจินตวรากรพร้อมด้วยครอบครัวมาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพทุกๆคณะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิ
วิวัจจันตุสัพพะโร โค
วินัส
สัตตุมันเตบ
ตุ ภ
วัตวันตราย
วัน โย สุขี
เพียนเทียกายุโกภวสาเพียน
ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร
วิ
วินัสตุมัน วันตรายโย สุขี เทียกายุ
โยโก
ภวสัมพิ ติโย